สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ได้ฟังมีจุกแน่ เด็กรุ่นใหม่ซัดกลับแบบเจ็บจี๊ด แชมป์ราชบุรีรับ เด็กรุ่นใหม่โดนหลอกจริง แฉเป็นซีรีส์ มาพร้อมกับโกหกคำโต 6 ตุลาจากหนักแผ่นดินสู่วาทกรรมชังชาติ แชมป์นักศึกษาธรรมศาสตร์ แนะหยุดสร้างวาทกรรมใส่ร้าย เป็นพวกชังชาติ โดยเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม ปี 2563 ที่ห้องประชุมศรีบุรพา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ นายธีรชัย ราวิวัฒน์ หรือแชมป์ นักศึกษาคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้กล่าวว่า วาทกรรมชังชาติ เป็นวาทกรรมที่ถูกผลิตขึ้นโดยคนกลุ่มหนึ่งที่เข้าใจไปเองว่าตัวเองเป็นคนรักชาติ และผลักไสไล่ส่งคนที่คิดต่าง คนเราจะชิงชังสิ่งใด เป็นไปไม่ได้ว่าจะชิงชังอย่างไร้เหตุผล แต่ต้องมีสิ่งที่น่าเกลียด น่าชังในชาติ ซึ่งคำว่าชาติ ตนไม่ได้หมายถึงเชื้อชาติ ชาติพันธุ์ แต่หมายถึงสังคมที่เราจะต้องอยู่ร่วมกัน ผู้ใหญ่บอก เด็กพวกนี้โดนหลอก พูดแบบนั้นก็คงจะใช่ เพราะพวกเราโดนหลอกว่าประเทศไทยดีที่สุด ใครๆก็อยากมาอยู่เมืองไทย แต่พอตนเติบโตมาดูโลกพบว่าเป็นคำโกหกคำโตเช่น พอถึงเวลาเข้าเกณฑ์ พวกตนก็ถูกหลอกว่าเกณฑ์ทหารคือการรับใช้ชาติ รับใช้โดยไปสู้กับหญ้า ฆ่ากับมด พวกตนถูกหลอกว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน แต่ผู้มีอำนาจทำอะไรไม่เคยเห็นหัวประชาชน พวกตนถูกหลอกมาตลอด ดังนั้นถ้าคำว่าชาติคือสังคมที่เป็นแบบนี้ ใครบ้างจะไม่ชังชาติ สิ่งที่น่าชังไปยิ่งกว่าก็คือ มีคนบางกลุ่มที่มองว่าประเทศมีปัญหาอยู่ แต่ทำเป็นไม่สนใจ สนใจแต่จะอวยตัวเอง อวยชาติตัวเอง แล้วก็ตราหน้าด่าว่าคนอื่นว่าหนักแผ่นดิน เป็นพวกชังชาติ นายธีรชัยได้กล่าวอีกว่าเรามีบทเรียนของการสร้างวาทกรรมแบบนี้มาแล้ว คนที่ถูกตราหน้าว่าหนักแผ่นดิน ถูกล้อมฆ่าอย่างชอบธรรม ท่านอยากให้จบแบบนั้นอีกหรือ ถึงได้สร้างวาทกรรมขึ้นมาใส่ร้าย และไม่ว่าท่านจะเข้าใจว่าพวกตนเป็นพวกชังชาติหรือรักชาติ แต่สุดท้ายเราทั้งหมดคือคนร่วมชาติ ต้องอยู่ร่วมกันในสังคม ความแตกต่างทางความคิดคือเสน่ห์ ดังนั้นควรลดทิฐิ หันไปมองประตูที่พังหน้าต่างที่เสีย เพื่อช่วยกันแก้ไข เราไม่จำเป็นต้องเห็นตรงกัน แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องทำลายหรือล้อมฆ่ากัน เรามาช่วยกันให้สังคมมีความน่าชังลดลงได้เมื่อไหร่ เมื่อนั้นชาตินี้สังคมนี้จะไม่มีคนหนักแผ่นดิน หรือคนชังชาติอีกต่อไป ด้านนายยิ่งชีพอัชฌานนท์โครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนหรือไอลอได้กล่าวว่า วันที่ตนท้อแท้สิ้นหวังกับการเมืองไทยมากที่สุด คือเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม ปี 2559 ที่รัฐธรรมนูญ 60 ผ่านประชามติ โดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.สร้างเกณฑ์สืบทอดอำนาจโดยการออกแบบไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้หลังจากนั้นตนก็คิดว่ายังอยากจะต่อสู้สร้างความเปลี่ยนแปลง จึงเริ่มต้นใหม่โดยใช้เวลา 4 ปีกว่าๆที่พวกเราไอลอเริ่มจับตาและศึกษากระบวนการบังคับใช้รัฐธรรมนูญ 60 กระทั่งเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม ปี 63 พวกเราได้เริ่มกิจกรรมเข้าชื่อ 50,000 รายชื่อ เพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญ 60 ซึ่งเราใช้เวลาเพียง 43 วัน ก็สามารถนำ 100,000 กว่ารายชื่อไปยื่นต่อสภา เพื่อขอแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ ทั้งที่กระบวนการเข้าชื่อค่อนข้างจะยุ่งยาก ไม่สามารถส่งทางออนไลน์ได้ แต่ให้เข้าเว็บไซต์ ดาวน์โหลดแบบฟอร์มเขียนชื่อใส่ซองส่งไปรษณีย์มา แต่ปรากฏว่าทุกๆ 2-3 วัน ไอลอจะได้รายชื่อจากประชาชนส่งมาจำนวนมาก ถ้าไม่มีทุกคนช่วยกันแบบนี้คงไม่สำเร็จได้ หลังจากกิจกรรมนี้เกิดขึ้นทุกอย่างได้เปลี่ยนแปลงแล้ว เราพบว่ามีคนพร้อมช่วยสนับสนุนมากขนาดไหน ถ้า 4 ปีที่แล้ว เราท้อแท้สิ้นหวัง เลิกที่จะเชื่อคนรอบตัว เลิกที่จะเชื่อคนที่เราไม่รู้จัก เราจะไม่มีวันนี้ วันนี้มาถึงเร็ว ง่ายและสวยงาม สิ่งที่ไม่เคยคาดคิดว่าจะได้เห็นก็ได้เห็นแล้ว เพราะเหตุนี้เราจึงต้องมีความหวังอยู่เสมอ และเราต้องรักษาความเชื่อไว้เพื่อเดินต่อไปข้างหน้านายยิ่งชีพกล่าวอีกว่าวันนี้เมื่อ 44 ปีที่แล้ว อาจมีเรื่องน่าเศร้าเจ็บปวด แม้ว่าตนจะเกิดไม่ทัน แต่สำหรับคนรุ่นพ่อรุ่นแม่ วันนี้ในอดีตอาจจะเป็นวันที่ท้อแท้สิ้นหวังที่สุดในการเมืองไทย แต่ปัจจุบันบริบททางการเมืองไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อเปลี่ยนแปลงขนาดนี้แล้ว จะย้อนกลับไปไม่ได้ คนรุ่นใหม่ นักเรียนนักศึกษากำลังเรียนรู้เบ่งบาน เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในการเมืองไทย เมื่อมีแรงกดขี่มากเท่าไหร่ แรงต่อต้านก็จะมีพลังมากขึ้นเท่านั้น วันนี้จึงเป็นวันที่การเมืองมีความหวังมากที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย แต่การต่อสู้ที่จะเกิดขึ้นอาจจะอีกยาวไม่เสร็จในเร็ววัน แต่เราต้องมีความหวังเพื่อที่จะได้เห็นอะไรที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นด้วยกัน ฟอร์ด เส้นทางสีแดง ปลุกคนเสื้อแดงต่างจังหวัดเข้ากรุงร่วมม็อบ 14 ตุลาให้มากกว่า 19 กันยา หวั่นข่าวขัดแย้งนักศึกษา โดยเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม ปี 2563 นายอนุรักษ์ เจนตวนิชได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กฟอร์ดเส้นทางสีแดง ถึงกลุ่มคนเสื้อแดงโดยได้ระบุว่า การชุมนุมขับไล่ประยุทธ์ในวันที่ 14 ตุลาคม จะมีคนมาร่วมมากกว่าวันที่ 19 กันยายนมาก โดยเฉพาะคนเสื้อแดงจากต่างจังหวัด สิ่งที่ต้องระวังก็คือข่าวปล่อย ซึ่งเป็นอาวุธหลักของฝ่ายตรงข้าม ข่าวรัฐประหารใช้ไม่ได้ผล ข่าวปลุกม็อบชนม็อบใช้ไม่ได้ผล ข่าวนายกพระราชทานใช้ไม่ได้ผล เหลืออีกข่าวเดียวที่ต้องระวังคือข่าวปล่อยให้คนเสื้อแดงขัดแย้งกับนักศึกษาหรือการปล่อยข่าวให้นักศึกษาถูกเข้าใจผิดแบบโมเดล 6 ตุลาคม ปี 2519 ผมขอเรียกร้องให้คนเสื้อแดงคอยเป็นหูเป็นตา ตรวจสอบข่าวผิดปกติ คอยแก้ไขทัดทาน ทักท้วง เพื่อให้คนเสื้อแดง และนักศึกษาประสานเป็นเนื้อเดียวกัน โค่นล้มเผด็จการลงจากอำนาจให้สำเร็จ แฮชแท็ก สามัคคีคือพลัง แฮชแท็ก จำโมเดล 6 ตุลาไว้เป็นบทเรียน โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น รัฐบาลโจร มันยังคิดว่าประชาชนโง่หรอ ที่จริงมันน่ะโง่เอง รัฐบาลเป็นฆาตกรโรคจิต ต้องการฆ่าประชาชนและทำร้ายประเทศชาติ ยังมีอีกหนึ่งครับ คือสร้างสถานการณ์ เจอหัวเกรียนเมื่อไหร่ ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ ไม่เคยสนกับฝั่งตรงข้าม ยังไงเราก็ไปแน่นอนค่ะ อย่าหลงกลพวกมันเราต้องคิดให้เยอะก่อนจะเชื่อใครปั่น เอาให้ชนะก่อนค่อยว่ากันสู้ๆ ถูกครับ ตอนนี้พวกเราต้องร่วมใจกัน ต้องพึ่งคุณจตุพรเพื่อรวบรวมกำลัง เผด็จการจะได้รู้จักและจดจำ ใจเกินร้อยไม่พอสติต้องคู่ขนานผสานพลัง เป็นหนึ่งเดียว การขับเคี่ยวจึงจะบรรลุผล สู้ไปพร้อมกันครับ มีสติมีปัญญาอย่าหลงกลพวกมัน ไอ้เผด็จการทรราช งานนี้ประกาศคืนชีพ เสื้อแดงอีสานมาแล้ว จ่อยกพลเข้ากรุง ร่วมชุมนุมใหญ่กับนักศึกษา 14 ตุลานี้ โดยเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม ปี 2563 ที่สนามฟ้า อำเภอ กันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ได้มีการชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมนิสิต มมส.เพื่อประชาธิปไตย โดยมีประชาชนตลอดจนนิสิตนักศึกษาเดินทางมาร่วมงานจำนวนมาก ต่างก็กระจายกันนั่งตามพื้นสนามหญ้าจนเกือบเต็มพื้นที่ โดยมีกลุ่มภาคีเครือข่ายต่างๆเข้าร่วมอาทิ กลุ่มโคราชพอกันที แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม กลุ่มโคราชปลดแอก กลุ่มคบเพลิง กลุ่มบุรีรัมย์ปลดแอก กลุ่มภาคีนักเรียนมหาสารคาม กลุ่มมรม.เสรีเพื่อประชาธิปไตย แนวร่วมมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร กลุ่มดาวดิน กลุ่มขอนแก่นพอกันที สหภาพร้อยเอ็ดปลดแอก กลุ่มภาคีนักเรียน KKC และเครือข่ายความหลากหลายทางเพศภาคอีสานรวมถึงกลุ่มคนเสื้อแดง ภาคอีสานเป็นต้น โดยในช่วงท้ายของการชุมนุมดังกล่าว ได้มีการรำลึกวีรชน ผู้สูญเสียทางการเมือง อีกทั้งตัวแทนและแกนนำคนเสื้อแดง 20 จังหวัด ในอีสานได้ขึ้นเวที พร้อมเปิดเพลง นักสู้ ธุลีดิน ซึ่งขับร้องโดย จิ้นกันมาชน เพื่อรำลึกถึงผู้เสียชีวิต และยืนสงบนิ่งไว้อาลัย กับการจากไปของกลุ่มผู้ชุมนุมเสื้อแดง ในเหตุสลายการชุมนุมเมื่อปี 2553 ต่อมาตัวแทนกลุ่มคนเสื้อแดงภาคอีสานจาก 20 จังหวัด ได้ประกาศบนเวทีว่า งานนี้ทำให้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆ สมัยการชุมนุมของนปช.แต่ครั้งนี้เป็นเวทีของนักศึกษา คนเสื้อแดงมาวันนี้ด้วยความภาคภูมิใจ และจะอยู่เคียงข้างนักศึกษา เพราะทุกคนล้วนผ่านสนามรบมาแล้ว หลายต่อหลายคนเคยร่วมเรียกร้อง ร่วมกดดัน และนอนบนท้องถนน หลังการรัฐประหารปี 2557 บางคนเคยถูกเรียกเข้าค่ายทหาร วันนี้ประกาศเลยว่า คนเสื้อแดงภาคอีสานจะต่อสู้ร่วมกับพลังคนรุ่นใหม่ เพราะคนรุ่นใหม่กับคนเสื้อแดงพฤษภา 53 มีแนวทางเดียวกัน คือโค่นล้มเผด็จการ และจะสนับสนุนการชุมนุมของคนรุ่นใหม่เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตย ดังนั้นวันที่ 14 ตุลาคม ปี 2563 กลุ่มคนเสื้อแดงอีสานก็จะเข้าร่วมการชุมนุมเพื่อไล่เผด็จการที่กรุงเทพมหานครด้วย ตัวแทนคนเสื้อแดงอีสานประกาศบนเวทีดังกล่าว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น พวกโลกสวยทั้งหลายขอถามหน่อย ตั้งแต่รัฐบาลคุณทักษิณถูกปฏิวัติ เศรษฐกิจไทยเคยดีขึ้นบ้างไหม ชาวไร่ชาวสวนเคยต้องอดอยากแบบนี้ไหม ไทยเมืองเกษตรกรรม แต่เศรษฐกิจกลับไม่เคยพุ่งขึ้นเลย คนเดือดร้อน คนอยากได้ระบอบประชาธิปไตยแท้จริงคืนมา เขาจึงมา ทางเดียวที่จะบีบให้นายกมันลาออกได้ก็คือ บุกยึดปักหลักสภาทำเนียบรัฐบาล ถึงเวลานั้นมันดิ้นเป็นหมาโดนน้ำร้อนแน่ เสื้อแดงในวันนั้นก็เหมือนกลุ่มนักศึกษาในวันนี้แหละครับ คือกลุ่มที่ตาสว่างกับระบอบที่อยู่ในห้วงลึกดำมืด ต้นตอแห่งปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ แต่บังเอิญพวกเขาเกิดเร็ว ผิดยุคสมัยไปหน่อยเพราะในตอนนั้นผู้คนแทบจะทุกคนในประเทศ ยังเคารพยำเกรงเจ้าสิ่งที่ดำมืดนี้อยู่ ก็เลยปลุกไม่ขึ้น แถมยังโดนตราหน้าว่าเป็นกบฏทำลายชาติอีกต่างหาก ไปเถอะครับ ไปแก้รัฐธรรมนูญเพื่อปากท้อง เพื่อความยุติธรรมของบ้านเมืองกัน องค์กรอิสระที่พวกมันตั้งขึ้นโละให้หมด ไล่รัฐบาลโสโครกออกไป บ้านเมืองมีแต่ทรุดกับโทรม เอาผิดตรวจสอบไม่ได้ เลวร้ายเหลือเกินจะทนเห็บหมา ยังดีกว่าเสียอีก สู้ๆครับ เป็นกำลังใจให้ครับ อยากไปร่วมด้วยแต่ด้วยภารกิจจึงไม่สามารถไปร่วมด้วยครับ แต่เป็นกำลังใจให้เสมอครับ สู้ๆเอาใจช่วยนะคะ ประชาธิปไตยที่แท้จริง จงกลับมา ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี